กวาดเลย หลังจากพ่นยาฆ่าเชื้อแล้ว โรยปูนขาวบริเวณที่เราพ่นยาแล้ว โรยปูนขาวนะครับ ที่พื้นนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณผู้ชมนะคะอยู่กับดวงนภาเรียลลิตี้นะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มา ดูวิธีการการล้างอุปกรณ์รีดนมวัวนะคะ แล้วก็ถังนมนะคะ นี่นะคะเราก็จะแยกชิ้นส่วนออกมานะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นถังรีดค่ะ อันนี้ก็เป็นถังใส่น้ำนมนะคะ เพื่อที่จะไปส่งที่ โรงรับน้ำนมดิบนะคะ นี่นะคะเราก็จะแยกชิ้นส่วนออกมานะคะ เอาไว้ล้างนะคะ เราก็จะมาทำการล้างกันเลยค่ะ การล้างนะคะ เราก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะคะ ที่มีตามท้องตลาดทั่วไปนะคะก็จะใส่ในถังนมนะคะ ก็วิธีการล้างนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เหมือนกับการล้าง ถ้วยล้างชามทั่วไปนั่นแหละค่ะ เราก็จะล้าง ล้างนะคะเพื่อเป็นการทำความสะอาดนะคะ เพื่อเราจะได้ใส่ นม ในช่วงเวลาต่อไปนะคะก็ช่วงเย็นเราก็จะมารีดนมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำนมเรานะคะ ก็อุปกรณ์นะคะ เราจะต้องล้างทำความสะอาดให้มันสะอาด นะคะ เพื่อที่ว่านมเราก็จะได้ มีคุณภาพนะคะ ได้ความสะอาดเพื่อไปถึงผู้บริโภคนะคะ เราก็จะตรวจเช็คความสะอาดกันนะคะ เราก็จะมาล้าง เมื่อเราล้างทำความสะอาดและถังใหญ่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการล้าง อุปกรณ์ชิ้นเล็กๆนะคะ นี่ก็เป็นห่วงยางนะคะ เราก็จะล้าง คราบนมนะคะ มันก็จะฝังอยู่ตามตอกซอกซอยเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องล้าง ให้ออกนะคะ ไม่งั้นจะเป็นการหมักหมมนะคะ เป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยทำให้น้ำนมเราอะไม่มีคุณภาพทำให้ คุณภาพน้ำนมเราอะความสะอาดเราไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝาถังรีดนะคะ ตอนเช้านะคะก็จะเป็นแม่ล้างนะคะ ถ้าเป็นเย็นนะคะ ลูกก็อยู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นลูกล้างค่ะ ส่วนเช้านี้นะคะ ลูกไปโรงเรียนนะคะ ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของแม่ค่ะ ก็ต้องมาล้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น แปรงไว้ล้างนะคะ แล้วก็จะแปรงใช้ตามตอกซอกซอยเนี่ยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ทิ้งคราบน้ำนมเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นฝาถังนะคะ ฝาถังปิดถัง ใส่น้ำนมดิบนะคะ ทุกอย่างนะคะ เราจะต้องสะอาดนะคะ นี่ก็จะเป็นฝาถังเช่นกันค่ะ ถึงแม้จะว่าเป็นของเก่านะคะ แต่เราก็ต้องทำให้สะอาด เพื่อไปถึงผู้บริโภคนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวกรองนะคะ กรอง ตัวกรองน้ำนมนะคะ ก่อนที่เทใส่ถัง รับน้ำนมนะคะ ต้องล้างให้สะอาดนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆของถังรีดนะคะ นะคะก็สามารถถอดออกมานะคะ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปได้นะคะ แล้วก็จะล้าง ต้องล้างให้เกลี้ยงค่ะ เพราะว่าน้ำนมมันจะติดตาม ซอกตามอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราล้างทำความสะอาดเกลี้ยงนะคะ เราน้ำนมเราก็จะได้ราคาดีได้คุณภาพนะคะ สามารถถอดได้นะคะ ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็ประกอบใหม่ได้นะคะ ไม่งั้นเราเราก็จะล้างไม่สะอาดนะคะ ล้างไม่เกลี้ยงนะคะ จะทำให้น้ำนมเรา ทำให้อุปกรณ์เรามีกลิ่นด้วย เพราะว่ามันหมักหมมมากๆนะคะ คุณภาพน้ำนมเราก็จะไม่ดี อันนี้นะคะก็จะเป็นถ้วย รีดนมนะคะ จะมีซอกเล็กซอกน้อย บางทีน้ำนมถ้าเราเราไม่ช้อนชัยเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะติดเป็นคราบขาวๆ คราบน้ำนมขาวๆนะคะ ช้อนชัยเข้าไปเลยค่ะ เราสามารถช้อนชัยเข้าไปได้นะคะ โอ้โห นี่ค่ะ อันนี้เป็นงาน อันนี้จะเป็น liner นะคะ เขาเรียกว่า liner นะคะ ไว้สำหรับสอดโซนใส่เต้าลงนะคะ จะต้องล้างหมดเลยค่ะ ทำความสะอาดทั้งข้างนอกข้างในนะคะ ข้างในนี่เป็นส่วนสำคัญมากค่ะ นี่นะคะ ต้องล้วงเข้าไปนะคะ ตามซอกเนี่ย มันจะมีคราบน้ำนมอยู่นะคะ แต่อันเนี้ยเราล้างล้างสะอาดทุกวันก็จะไม่มีคราบนะคะ เพราะว่าเราล้างไม่เกลี้ยงอ่ะ มันก็จะเป็นคราบเหลืองๆติดอยู่ข้างใน เป็นคราบนมหมักหมมสะสมอยู่นะคะ บางทีที่เราเอานิ้วล้วงเข้าไปเนี่ย เพราะว่าแปรงอ่ะ บางทีแปรงอ่ะ มันไม่ไม่ถึงตามขอบนี้นะคะ แล้วจะตามด้วยนี้แปรงนี้นะคะ บางบางที่นะคะ บางฟาร์มใหญ่ๆอ่ะ เขาก็จะมีใช้แปรงที่แบบว่ามีคุณภาพอีกระดับหนึ่งขึ้นไป แปรงนะคะ ก็จะออกแบบมาให้เข้ากับอุปกรณ์ที่เราจะล้างนะคะ อันนี้ก็สามารถเข้าไปถึงข้างในนี้ได้ แล้วก็ช้อนชัยตามซอกนี้ได้นะคะ แล้วก็จะล้วงตรงรูนี้นะคะ เนี่ยมีรูอยู่นะคะ เราก็สามารถล้วงแย่เข้าไปได้นะคะ เพื่อบางทีเราล้วงทางนี้มา มันไม่ถึง เราก็ต้องล้วงข้างนี้ด้วย เพื่อความสะอาดนะคะล้างหมดทั้งสี่อันนะคะ สี่อันนี้ก็คือวัวเรามีนมสี่เต้านะคะ เราก็จะต้องสอดเข้าไปสี่เต้า เราก็จะต้องล้างทำความสะอาดหมดทั้งสี่อันเช่นกันค่ะหลังจากที่เราล้างน้ำยาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างน้ำเปล่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายลมนะคะ ก็จะไม่ค่อยเลอะอะไรมาก เราก็ไม่ต้องล้างข้างใน แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งคุณอาจจะล้างครั้งหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวแต่ความรู้สึกนะคะ อันนี้นะคะสำคัญมาก มันเป็นท่อสายยางที่ว่านมเราดูดเข้ามานมมันจะวิ่งผ่านเส้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน้ำนมอ่ะมันก็จะตกค้างอยู่ในนี้นะคะ เราก็จะต้องทำการแย่ช้อนชัยเข้าไปล้างนะคะสายไม่ถึงนะคะ เราก็จะมีตัวช่วยเป็นแปรงอันยาวนี้นะคะ ล้วงเข้าไปค่ะ ล้วงขัดถูเข้าไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปนะคะ นี่ล้างเสร็จแล้ว ตัวนี้นะคะก็จะเป็นผ้าขาวบางค่ะ ยิ่ง อันนี้นะคะต้องซักให้สะอาดมากเลย เพราะว่า มันเป็นตัวกรองน้ำนมนะคะ นมก็จะติดค้างอยู่ เราก็ต้องขยี้ดี หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการแขวนคว่ำไว้นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องแขวนอุปกรณ์เพื่อให้น้ำมันหยดน้ำมันแห้งนะคะ แล้วก็ในการรีดครั้งต่อไปนะคะ ก็จะได้ไม่มีน้ำค้างคาอยู่นะคะ จะได้ไม่ต้องไปน้ำก็จะไม่ไปผสมปนกับน้ำนมที่เรารีดไปส่งนะคะ นี่นะคะ เราจะต้องตากแขวนเอาไว้ให้สูงนะคะ เหนือจากพื้นดินนะคะ ไม่ให้สัตว์เดินผ่านข้ามได้ไอเลื้อยเอยอะไรนะ โดนนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นทางรีดนะคะ แล้วก็จะแขวนไว้เพื่อให้น้ำมันหยดนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามคลิปวิดีโอทางดวงนภาเรียลิตี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ